สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ พี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้ะ คุณแม่ว่างจ้ะ มื้อนี้เลยมาเฮ็ดคลิปเรียว เป็นคลิปที่สองแล้วจ้ะ ก็ยังสั่นคือเก่าอยู่จ้ะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่จ้ะ มื้อนี้ว่างจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาคุยมาทักทายกันจ้า พี่น้องว่างบ่น้อทางพุ้น เฮ็ดหยังน้อพี่น้องเอ้ย คุณแม่ว่างจ้ะมื้อนี้ คุณแม่ก็อยู่บ้านรับจ้างซักผ้ารีดผ้าล่ะจ้ะ ตอนเย็นก็รับลูกไปโรงเรียน เป็นผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะ เป็นคุณแม่ก็ต้องอดทน <laughs> พี่น้องเฮ็ดหยังน้อทางพุ้น พากันกินข้าวกับหยังน้อ ข้าวเช้าข้าวเที่ยง กินกับหยังน้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่ายแล้วพี่น้อง <laughs> คุณแม่ก็มักหลายหลายกับข้าวอะ ตำบักหุ่งบ้านเฮาล่ะ แซ่บหลาย แซ่บคัก แซ่บแน่ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งคุณแม่มักคือหยังนี่ เป็นที่รักของคุณแม่เลย ตำมะละกอส้มตำ <laughs> ขาดบ่ได้จ้ะ ไปเที่ยวห้างก็ยังไปสั่งตำบักหุ่งกินอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> มันแซ่บแหมจ้ะ กินแนวอื่นก็บ่คือตำบักหุ่งเด้ ไปเที่ยวห้างก็ยังไปซื้อตำบักหุ่ง สั่งตำบักหุ่งในห้างมากินจ้ะ <laughs> แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งบ้านเฮา ขาดบ่ได้เลย คุณแม่ว่าพี่น้องหลายคนก็มักคือคุณแม่เด้ มักอาหารคือคุณแม่เด้ ส้มตำ ตำมะละกอ แซ่บหลายเนาะ ใส่ปลาร้าหลายๆ ปลาแดก มะกอก โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง <laughs> กินอะไรก็ไม่เหมือนกินส้มตำ แม่นจ้ะ กินส้มตำ กินแล้วรู้สึกว่ามันแข็งแรงเด้พี่น้อง ส้มตำก็เลย มันแซ่บ มันมีแรงขึ้นหลาย มีพลังขึ้น กับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ของอีสานบ้านเฮาแซ่บ คลิปที่สองเด้อจ้ะพี่น้องนี่ คุณแม่ลงคลิปที่สองแล้วจ้ะ ก็วิวข้างหลังก็วิวเก่าแหละพี่น้อง วิวเก่า <laughs> บ่รู้สิไปถ่ายไสจ้ะพี่น้อง <laughs> คิดยังบ่ออกจ้ะพี่น้องเอ้ย ก็ทำตัวบ่ถูก ก็ยังสั่นอยู่พี่น้อง ยังสั่นคือเก่าอยู่จ้ะ คุณแม่เว้าจั่งซี้คุณแม่ก็สั่นอยู่เด้ ขาสั่นดดๆๆๆๆอยู่จ้ะ <laughs> เอ้ย กำกำปั้นไว้พร้อมเด้พี่น้องนี่ ขาก็สั่นดดๆๆๆอยู่แหละ <laughs> เออ พี่น้องเป็นคือคุณแม่บ่น้อ เฮ็ดคลิปตอนแรกอะ คือหนักกว่าคุณแม่อีก <laughs> เออ คุณแม่จะพยายามเฮ็ดคลิปที่เฮ็ดให้พี่น้องมีความสุขจ้ะ คุณแม่เบิ่งคลิปพี่น้อง คุณแม่ก็ยิ้มไปหัวเราะไปเด้อจ้ะ คุณแม่ก็คิดว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งสิเฮ็ดคือเขาเจ้าได้ จั่งสิเว้าคือเขาเจ้าได้ จั่งสิเก่งคือเขาเจ้า <laughs> คุณแม่ก็คิดไป ก็ค่อยๆฝึกไปเนาะจ้ะเนาะ ฝึกไปเรื่อยๆก็สิเป็นสิเก่งเองแหละจ้ะ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดเก่งคักเก่งแน่ เก่งคักเก่งอีหลีอีหลอ คุณแม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวนำแหน่เด้อจ้ะ เพิ่งจะเฮ็ดคลิป คลิปที่สองอะจ้ะ ถ้าเห็นคลิปคุณแม่ก็ซอยดันแหน่เด้อจ้ะ ขอบกราบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ เว้าก็บ่ค่อยถูกเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเด้อจ้ะ ถ้าเห็นคลิป ถ้าดันคลิปคุณแม่จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ พี่น้องเฮ็ดหยังแหน่น้อ อยู่บ้าน อยู่กรุงเทพฯ ทำงานอยู่ไส เฮ็ดอิหยังแหน่น้อจ้ะ อยากไปเฮ็ดงานโรงงานคือกันเด้พี่น้อง แต่อายุคุณแม่ก็หลายแล้วจ้ะ โรงงานเขาก็บ่เอาแล้ว อายุหลายแล้วจ้ะ ย่างเข้าเลข5แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย วัยกลางคนวัยจะวัยเขาเอิ้นวัยอิหยังพี่น้อง เอิ้นวัยจะวัยแก่ วัยแก่ก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ วัยชราก็บ่แม่น วัยกลางคนเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่ก็เป็นวัยกลางคน ย่างเข้าเลข5แล้วจ้ะ อีก5ปีก็เกษียณ ถ้าเฮ็ดงานโรงงานอีก5ปีก็เกษียณงานจ้ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานโรงงาน55เนาะจ้ะเนาะเกษียณงาน อีก5ปีก็เกษียณแล้ว ถ้าเฮ็ดงานโรงงานจ้ะ อันนี้คุณแม่เป็นแม่บ้านอยู่บ้านซักผ้ารีดผ้ารับจ้างจ้ะบ่เกษียณง่ายแล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ ผู้ใดมีผ้าก็เอามารีดเด้อพี่น้องเด้อ ส่งมารีดเด้อจ้ะส่งมาซักทางระยองเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ส่งไปรษณีย์มาจ้ะ <laughs> ซักรีดเรียบร้อยส่งไปรษณีย์กลับจ้ะ <laughs> ซักชุดทำงานเด้อจ้ะชุดทำงาน คุณแม่ก็เว้าบ่เก่งเนาะจ้าแต่สิเว้าอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปก็คิดไปเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องสบายดีบ่จ้าพี่น้องทุกคนสบายดีบ่จ้า คือสิสบายเนาะจ้าเนาะเห็นลงคลิปเรียวกัน เดี๋ยวคุณแม่ ติดตามคุณแม่จะกด ให้พี่น้องคือกันล่ะจ้ะดันพี่น้องคือกันล่ะจ้ะแต่คุณแม่เฮ็ดยังบ่ทันได้เป็นจ้ะค่อยๆฝึกไปนะจ้ะพี่น้องเนาะ ต้องให้ ลูกๆสอนนะจ้ะ อยากเป็นสาวโรงงานเด้พี่น้องเอ้ยอยากไปเฮ็ดงานโรงงานคือเก่า สมัยแต่ก่อนโอ้ย18 19ไปเฮ็ดงานโรงงาน ได้เจอคนนู้นคนนี้ ทักทายกัน แต่งตัวสวยๆ ไปทำงาน อยู่บ้านก็จั่งซี้แหล้วพี่น้องเป็นแม่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงานอยู่กับบ้านล่ะจ้ะ แต่ก็เมื่อยคือกันล่ะจ้ะ ก็เมื่อยก็งานเฮาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็อดทนสู้ๆ กันไปพี่น้อง เมื่อก่อนคุณแม่ก็เฮ็ดงานโรงงานคือกันจ้ะ เฮ็ดงานโรงงานมาหลายปีจ้ะ ทำงานโรงงาน ได้แต่งตัวสวยๆ ไปทำงาน ได้เจอคนเยอะแยะ อยู่บ้านก็อยู่แต่กับบ้านเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานบ้าน อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่ค่อยได้ไปไสดอกจ้ะ อยู่แต่บ้าน พี่น้องเอ้ย ฝากดันคลิปเรียวคุณแม่แหน่เด้อจ้ะ เฮ็ดโตบ่ถูกเด้จ้ะนี่ ทำตัวไม่ถูก เฮ็ดโตบ่ถูก สินั่งจั่งใด สิเว้าจั่งใด คุณแม่ก็เฮ็ดบ่ทันได้เป็นนะจ้ะ คุณแม่ก็ส่องอยู่นี่แหละจ้ะ แต่ส่องหาอิหยังนี่ล่ะ คุณแม่ก็ส่อง ย้านพี่น้องบ่เห็นหน้าจ้ะ สายตาก็บ่ค่อยดีดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย สายตาสั้นแล้ว ไปเบิ่งคลิปพี่น้องทุกคนก็ โอ้ย มีความสุขคัก ยิ้มตาม หัวเราะตามแหละ คลิปคุณแม่เฮ็ดไปก็ตา สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ซอยดันแหน่เด้อจ้ะ <laughs> ซอยเชียร์ ซอยดันแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แค่นี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่ก็บ่รู้สิเว้าอิหยัง <laughs> คุณแม่ก็เว้าบ่ทันได้เป็นจ้ะพี่น้อง เว้าบ่ทันได้เก่ง ก็สั่นๆ อยู่นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งมือคุณแม่แหน่จ้ะ เบิ่งแหน่พุ้น กำไว้ ขาก็ขยุ้มกันไว้เด้พี่น้อง <laughs> โอ้ย ยามใดจั่งสิเซาสั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดจักคลิปน้อสิเซาสั่น หวัดดีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หวัดดีจ้า โชคดีทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี